เคยทำเสียหายมาเยอะแยะแล้วคิดเมื่อไหร่ก็ไม่สบายใจสักทีน่าจะล้างบาปล้างอะไรต่อมีอะไรจะไปห่วงเรื่องนั้น ถึงจะทำไม่ทำอะไรคนเราก็ต้องตายแต่ถ้าตายกับใจคุณกับตายกับใจใสตายอีตอนใจใสเนี่ยมันดีกว่าที่แล้วคุณช่างมันลืมไปเลยแล้วระวังตัวมันทำใจให้ใสตั้งใจทำดีมันสุดชีวิตของเราไปได้เท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปเสียใจครับมัน ตัวอย่างท่านองคุลิมานระดับฆ่าคนเป็นพันยังมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ได้บุญก็ส่วนบุญบาปมันก็ส่วนบาปตีประเด็นให้ดีนะในระหว่างที่ท่านบวชออกบิณฑบาตวันไหนนอกจากเขาไม่ตักบาตรกับท่านแล้วเขาก็เอาก้อนหินก้อนกรวดขว้างเอาก็เลือดอาบไปบิณฑบาตเลือดครั้งสุดท้ายท่านก็มาเสียชีวิตแต่ว่าตลอดเวลาตั้งแต่บวชมาไม่เคยคิดจะไปทำร้ายใครอีกเลยคิดจะทำดีเรื่อยกันมาแก้ไขตัวเองเรื่อยมาเพราะอะไรสิ่งที่ทำแล้วเรียกคืนไม่ได้แต่ดีใหม่ๆเราก็ทำได้เนี่ยเพราะฉะนั้นจะล้างบาปล้างอะไรลืมซะเพราะมันทำไปแล้วเรียกกลับไม่ได้ทำดีให้สุดๆไปเลยสุดชีวิตไปเลยเคยทำไม่ดีมาเท่าไหร่ก็คิดกลับเลยก็ทุ่มทำดีให้มันยิ่งไปกว่านั้นอีกทำดีทุกครั้งไปอธิษฐานเลยขอให้เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยกายวาจาใจไปทุกชาติเถอะไม่ดีอย่าได้เผลอไปทำ ที่สำคัญคนพาลอย่าได้เจอเลยให้เจอแต่กัลยาณมิตรให้เจอแต่คนดีให้เจอพระพุทธศาสนาให้เจอหลวงพ่อดีๆอย่างหลวงพ่อทัตตะนี่ก็ได้ ชัดดีไหมจ๊ะ